อ๋อมันก็ไวนะ อ๋อมันตามเท้าเลยนะ
ใช่ครับ เห็นไหมครับ คือไม่ได้กดจนแบบจนจมจนจะที่เอาปลายเท้าสะกิดอยู่ได้เลยครับ
เออ ใช่ใช่
เอาปลายเท้าค่อยๆลงน้ำหนักไปอ่ะนะครับ
โอ้แต่เบรก
จริงๆแล้วตัวนี้ครับ ถ้าเป็นในเวอร์ชั่นของต่างประเทศเนี่ยครับ ออปชันมันเต็มหมดนี้เนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาะไฟฟ้า
ฮะ ใช่
รถยนต์ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ก็ก็ใช่ครับ แต่ว่า พลังงานไฟฟ้ากำเนิดมาจากเครื่องยนต์
อ่าใช่
ถูกไหมครับต้องเติมน้ำมันแล้วก็น้ำมันเนี่ยเครื่องยนต์ทำงานแล้วก็ปั่นเป็นกระแสไฟฟ้าเพื่อให้มอเตอร์ทำงานถูกไหมครับ ถ้าเครื่องยนต์ขัดข้อง มอเตอร์ก็ไปไม่ได้
ใช่ใช่
ถ้ามอเตอร์ขัดข้องถึงแม้เครื่องยนต์จะติดอยู่ มันก็ยังไปไม่ได้อยู่ดีอ่านะครับ
โอ้ยใช้ได้นะผมว่า ก็สำหรับ MG EP ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ใครยังไม่เคยลองขับไปลองได้นะครับ คุณลองแล้วคุณจะลืมเครื่องยนต์สันดาปที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยลืมไปหมดสิ้นเลยนะฮะ รถมันเงียบมาก อัตราเร่งดี torque ดี คือชอบเลยอะนะครับ ไปลองกันดูได้นะครับ ตามโชว์รูม เอ็ม จี ใกล้บ้านท่าน ขอบคุณมากครับ